วัดเขาไม้แดง มาหยังมื้อนี้ มาหยัง
มาไหว้พระครับ ทำบุญ
วัดเขาไม้แดง
เอาคนไทยครับผม
ไป ขึ้นไป
ไทยครับผม
พู้นน่ะ เทิงเขาเด้พี่น้อง พู้น ภูเขาเห็นบ่ พู้น ไป
มื้อนี้พามาเลาะไกลจ้ะ เชฟแซมพามาวัดเขาไม้แดงนะคะ ตำบลบางพระพี่น้อง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะคะ บรรยากาศในวัดกะสิประมาณนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะ คนเริ่มหลายแล้วจ้ะ อุ๋งอิ๋งกะสิไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณโณเนาะพี่น้องจ้า นี่แหละค่ะ มีผ้าแดงผ้าขาวกะสิเขียนชื่อลงไปในผ้าแดงผ้าขาวนั่นแหละค่ะ แบ่งให้เชฟแซมลาวนำเนาะพี่น้องเนาะ ธูปกะห้าดอกจ้า มาฮอดแล้วกะท่องคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณโณล่ะค่ะพี่น้องคะ มีน้ำแดง น้ำผ้าแดง ผ้าขาว แล้วกะชุดที่ไหว้ท้าวเวสสุวรรณล่ะจ้ะ เสียงจักจั่นก็ฮ้องหลายๆ เดี๋ยวอุ๋งอิ๋งสิให้ฟังเด้อค่ะพี่น้องคะ เสียงจักจั่นนี่เป็นเสียงธรรมชาติเด้อค่ะ อุ๋งอิ๋งบ่ได้ใส่เสียงเอฟเฟกต์แต่อย่างใด ฮ้องแฮงๆ เสียงดังดีก้องกังวานเลยค่ะ หลังจากนั้นเชฟแซมก็ไปลอดใต้ฐานท้าวเวสสุวรรณโณจ้ะ แล้วก็นำผ้าขาวผ้าแดงไปผูกตามสถานที่ต่างๆ ที่เพิ่นจัดไว้ให้ล่ะค่ะพี่น้อง ต่อมาก็เป็นที่อุ๋งอิ๋งลอดใต้ฐานท้าวเวสสุวรรณโณสามรอบ วนไปวนมา วนไปวนมา สาธุ สาธุ สามรอบ จากนั้นก็นำผ้าแดงผ้าขาวไปผูกไว้คือกันล่ะค่ะพี่น้องคะ เสริมบุญเสริมบารมี หลังจากไหว้แล้วแล้ว เชฟแซมก็ย่างมาโบสถ์สีแดงหม่องนี้ล่ะค่ะ วัดเขาไม้แดงนี่ล่ะค่ะ เห็นบ่ค่ะ โบสถ์สีแดงสวยงามมากเลยค่ะ โอ้ ได้เห็นเป็นบุญตา สะแม่นงามหาย สาธุ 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 นี่ทางหน้าเด้อพี่น้อง ด้านหน้า เชฟแซมก็สิย่างขึ้นไปจ้ะ เบิ่งบริเวณรอบๆ ของโบสถ์เนาะพี่น้องเนาะ อุ๋งอิ๋งก็ได้เข้าไปไหว้พระอยู่ในโบสถ์อยู่จ้ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ มาไหว้พระสะสมบุญกันค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ได้เที่ยวนำ ได้ไหว้พระนำ ได้สะสมบุญไปนำในโตเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศบริเวณวัดกะ โอ้ มีแต่หม่องงามๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เชฟแซมลาวก็บอกว่า เดี๋ยวขึ้นไปถ่ายรูปจักหน่อย วัดเขาไม้แดง เช็คอินจักหน่อยหนึ่ง จากนั้นลาวเมื่อยค่ะพี่น้อง กำลังสิไปให้อาหารปลา แต่ว่าจอดกินไอศกรีมก่อนว่าซั่น กินไอศกรีมไปจักคราวหนึ่ง กะพู้นล่ะค่ะ เอาเงินไปหยอดเอาหัวอาหารปลาสองถุง ได้แล้วก็ย่างขึ้นมา คนดูแลเพิ่นบอกว่าปลาหลายๆ ว่าซั่น ตรงนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กับเพิ่นเฮ็ดพญานาคงามๆ ค่ะพี่น้อง มีน้ำพุสวยๆ ได้ฟังเสียงแล้วบรรยากาศดีๆ ค่ะ มาเด้อ มาทำบุญสะสมบุญกันค่ะ ทางมาวัดกะมาบ่ยากดอกค่ะพี่น้อง เปิด Google แล้วกะพิมพ์ว่าวัดเขาไม้แดง มาตาม GPS มาเลยค่ะ มาสะสมบุญกัน โอ้ย ปกติเพิ่นสิเจิมมือเจิมหน้าผาก อุ๋งอิ๋งมาบ่ทันเพิ่นค่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นรับกิจนิมนต์ประมาณบ่ายโมงจั่งสิได้เจิม อุ๋งอิ๋งก็เลยบ่รอจ้ะ ก็เลยได้ให้อาหารปลา ทำบุญรอบบริเวณวัด
สระมรกต
แล้วก็ถ่ายวิดีโอคลิป ถ่ายคลิป ถ่ายบรรยากาศต่างๆ มาให้พี่ให้น้องได้ฟัง แล้วก็ฟังเสียงจั๊กจั่น เสียงก้องกังวานเลยค่ะพี่น้องค่ะ เสียงนี้ไม่ใช่เอฟเฟกต์แต่อย่างใดนะคะ ถึงเวลาก็สิกลับบ้านแล้ว แต่ว่าเชฟแซมลงมาเห็นเพิ่นร้องเพลงเนาะ ตาบอดจ้ะ กะร่วมทำบุญ ทำบุญแล้วก็ทำทาน สาธุ สาธุ มาทำบุญนำกันค่ะ